สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ปะหรือว่าอุดรูเหล็กด้วยสำลีนะครับในกรณีที่เราไม่มีเครื่องเชื่อมนะครับไม่สามารถจะมาเชื่อมอุดรูได้นะครับเพื่อตกแต่งชิ้นงานให้ดู เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับเราก็จะต้องมีสำลีนะครับ เป็นสำลีธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะต้องมี กาวร้อนนะครับอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำกันนะครับวิธีการทำนะครับเราก็มาคลี่สำลีนะครับ แล้วก็เอามาอุดตามร่องเลยนะครับ มันก็ต้องใช้พวกเศษไม้นะครับ อุดไปอย่างเงี้ยนะครับ รูใหญ่นี่ก็เหมือนกันนะครับ เมื่ออุดแล้วนะครับต่อไปเราก็ใช้กาวร้อนนี่หยอดนะครับ เราหยอดแล้วนะครับเราก็ทิ้งกาวร้อน ให้แห้งสนิทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใช้เครื่องเจียเนี่ยนะครับเจียให้เรียบนะครับ ก็ชิ้นงานเมื่อขัดแล้วนะครับก็เรียบเนียนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไป พ่นสีดูนะครับว่ามันจะเรียบหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าใครเจียแล้วมีรอยขรุขระเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกโป๊นะครับหรือว่า เราอาจจะต้องหยอดกาวไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปพ่นสีกันนะครับ พ่นสีแล้วก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ผมขัดไม่ค่อยเรียบนะครับก็ยังมีรอยขรุขระนะครับเราต้องขัดให้เรียบก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็พ่นสีก็จะดูเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นการอุดรูที่ แก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเชื่อมนะครับก็ใช้สำลีเนี่ยอุดนะครับก็ได้งานเป็นประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ